สู้จริงใจหมดผลหัวเพี้ยวไปเลยกบหรือไงหัวเพี้ยวเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วยังไงครับผู้หมวดถ้าไม่ใช่ปีตัวเองไม่ได้นะครับ เอาไปไหนเฮ้ยไปไหนไปกินเลย นักกีฬาครับ ต่อยตัวไปแล้วครับเอาแล้วครับ101 101 101ยังไงยังไง101สู้จริงใจหมดผลหมดผลเลยหมดผลแล้วสลัมสลัมแล้วเริ่มมีการล้มเอาแล้ว โอ้โห แล้วตัวความหวังมาแล้วนะครับ ไปแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วหัวเพี้ยวไปเลยกบหรือไงหัวเพี้ยวหัวเพี้ยวโอ้โหสองอย่างทีเป็นยุคกบหัวเพี้ยวยังไงยังไงเอาแล้วครับ102นำครับ102ตามมาด้วยบกพันตามมาด้วยบกพัน101ร้อยบกเป็นไรดักถุงไงเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วหมดแล้ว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 
103จะได้เอาแล้วครับเปลี่ยนแล้วนักกีฬาเข้าที่ไปแล้ว ไปแล้วร้อยไหนเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา ลูกไปด้วย
ไปดูทางดูทางดูทาง
เอาแล้ว เอาแล้วรอบกลวยครับรอบกลวย
รับกล้วยแล้วกล้วยอยู่ฝั่งนี้
ร้อยไหนดิร้อยไหนดิ เอาแล้วมีเชือกหลุดครับ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาแล้ว
โดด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 
ร้อยไหนเอาร้อยไหน ร้อยบก102 103หมวดตั้มคนโอ้โหหมวดเพียวก็ไม่ธรรมดาเนี่ย ตั้งแต่กลับมาในรอบนี้เอลดีเป็นพิเศษนะเนี่ยโอ้โหหมวดเพียวมันชัดเจนเลยโอ้โห มีลากไปข้างหลังด้วยโอ้โห เปลี่ยนครับเปลี่ยนเอาแล้ว ยังไงครับผู้หมวด ผู้หมวดระดับเอวไม่เคยใช้งานเลยเนี่ยยังไงผู้หมวดโอ้โห หมดแล้วโอ้โห ยังไงหมด
วิ่งเลยวิ่งเลย
ตัว เอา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 อย่าเข้าไปตีในเต็นท์เลยวางเอาไป ตีปิ๊บตัวเองนะครับถ้าไม่ใช่ปิ๊บตัวเองไม่ได้นะ ถ้าไม่ใช่ปิ๊บตัวเองไม่ได้ครับ ถ้าไม่ใช่ปิ๊บตัวเองไม่ได้นะครับ เอาไปไหนเฮ้ยไปไหน เอากลับครับ ปิ๊บตัวเองนะครับปิ๊บตัวเองเฮ้ยจอดอะไรจอดใจเย็น ใจเย็น ตอนนี้ เอาเอา เอาแล้ว วิ่งดิวิ่งดิเอาแล้ว
มามามาไปครับ
วิ่งครับ วิ่งกลับไปโน่นครับ กลับไปโน่น เอาละครับ อันดับ 1 ก็คือ 103 อันดับ 2 101 ไอ้บอลอะไร บอล บอลอะไร บอล บอล เอาละ วิ่งครับ วิ่ง วิ่งครับ วิ่ง วิ่ง